เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุ ม.ก.สงขลาค่ะ จังหวัดชุมพรเตรียมจัดงานเทศกาลผลไม้ทุเรียนเมืองชุมพร 2565 ระหว่างวันที่ 16 ถึง 26 มิถุนายนนี้ นายกองเอกพุทธ กฤษคงพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร กล่าวว่า โดยจังหวัดชุมพรกำหนดให้มีการจัดงานเปิดฤดูกาลท่องเที่ยว เทศกาลผลไม้ทุเรียนเมืองชุมพร 2565 เพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์จังหวัดชุมพร ด้านการเกษตรทันสมัย และเกษตรมูลค่าเพิ่ม ด้านการท่องเที่ยว ด้านการคมนาคมขนส่งและการสื่อสาร ด้านสังคมและความมั่นคง และด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งเป็นการส่งเสริมผลไม้เมืองชุมพร และส่งเสริมประเพณีการแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย ซึ่งกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 16 ถึง 26 มิถุนายน 2565 ณ สนามข้างโรงเรียนสะอาดพเดิมวิทยา หน้าโรงพยาบาลชุมพร เขตอุดมศักดิ์ และสนามกีฬากลางจังหวัดชุมพร ถนนพิสิทธิ์พยาบาล ตำบลท่าตะเภา อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร สำหรับการจัดงานเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวเทศกาลผลไม้ทุเรียนเมืองชุมพร 2565 ได้กำหนดจัดกิจกรรม อาทิ การประกวดมิสทุเรียนชุมพร และประกวดธิดาผลไม้แต่ละอำเภอ การประกวดทุเรียนแห่งประเทศไทย การจัดขบวนรถผลไม้ตระการตา การจัดนิทรรศการผลไม้ทุเรียนกระท่อม และกัญชา การจัดประกวดร้องเพลงและแดนเซอร์ จัดกิจกรรมเดินแบบผ้าไทย กิจกรรมชมสวนชิมทุเรียนเมืองชุมพร การจัดมวยไทย และการเจรจาการค้าผลไม้ วินีนาถ สุรกำแหง ศูนย์ข่าววิทยุ ม.ก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน